โอเคจุงกาสวัสดีแมวปนทุกทุกเนี่ยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมลูกชาวนาซอกกราวนะครับเนาะวันนี้จะพามาดู วิถีของลูกชาวนานะครับเนาะวันนี้ก็จะเป็นคนในส่วนของ เจ้าของเขาก็ชื่อเพนพี่น้องตอนนี้แกก็นั่งอยู่นู่นนะครับเนาะก็มาดูแล ทุ่งนานะครับเนาะหลังจากที่แกหว่านไปแล้ว รอบหนึ่งนะครับเนาะก็จะมีเห็นไหมข้าวที่หลงเหลืออยู่แล้วแกก็จะหว่านรอบสองนะครับเนาะเพราะว่า ทำไม่ทันนะครับเนาะปีนี้ ฝน มาเร็วนะครับเนาะมาเร็วแล้วก็ตก ติดต่อกันก็ทำให้น้ำเยอะนะครับเนาะหลังจากที่เข้าหว่านข้าวแล้ว ไม่พ้นน้ำนะครับเนาะตรงนี้เวลาฝนตกมาน้ำก็จะมาสะสมแล้วครับเนาะก็ต้องทำให้แกต้องทำรอบสองพี่น้องรอบสองนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันพี่น้องอีกเจ้าหนึ่งนะครับเนาะก็หว่านข้าวเสร็จฝนตกมาน้ำท่วมนะครับเนาะก็ต้อง เสียไปนะครับเนาะก็เลยต้องมาดำอีกรอบเป็นสองรอบนะครับเนาะรอบหนึ่งหว่าน แล้วก็น้ำท่วมเสียหายไปก็ต้องมา ไปซื้อกล้าแล้วก็จ้างคนมาดำนานะครับเนาะต้นทุนการผลิตก็จะเยอะขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นพี่น้องเนาะ รอบแรกนะครับก็ไถก็เสียค่าไถแล้วครับเนาะ แล้วก็เสียค่าหว่านเสียค่าไถอีกรอบหนึ่งครับปั่นครับเนาะก็จะตีลอตเตอรี่นะครับเนาะก็จะเสียค่า รอบสองรอบแล้วก็มาเสียอีกรอบหนึ่งพี่น้องนะครับเนาะก็ดำนาซื้อกล้าแล้วก็จ้างคนมาดำก็จะเสียอีกหลายรอบเลยพี่น้องเอ้ยปีนี้นะครับเนาะชาวนาเอ่ออยู่ที่ บ้านหนองน้ำขุ่นนะครับเนาะตำบลหนองบอนอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ก็จะ ยับเด็กนะครับเนาะ คือฝนตกมาแล้วก็จะทำให้การลงทุนทำนาก็จะลำบากแล้วก็จะต้องเสียหรือว่าลงทุนเยอะหน่อยครับคือลงแล้วลงอีกครับอย่างเงี้ยลงปีก่อนเนี้ยก็หว่านแล้วนะครับเนาะลงทุนแล้วก็เสียหายนะครับเนาะน้ำท่วมแล้วก็ต้องทำรอบสองวันนี้ก็ต้องมาครับเนาะเห็นไหมตั้งสูบแล้วก็ รถไถนะครับสูบน้ำออกนะไม่งั้นไม่ข้าวก็จะไม่งอกพี่น้องข้าวนะครับเนาะถ้าเขาเจอน้ำ แช่ไว้นานๆก็จะไม่งอกแต่ถ้าหว่านเสร็จ น้ำแห้ง พอน้ำแห้งนะครับเนาะข้าวเขาก็จะงอกได้พี่น้องแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูพี่เพนนะครับไม่รู้แกทำอะไรเดี๋ยวจะไปคุยกับแกหน่อยไปพี่น้องไปเดี๋ยวผมพาไปคุยกับเจ้าของนากันหน่อยนะครับนี่ครับพี่น้องก็ โชคดีนะแกตั้งสูบไว้นะเออแกขุด ขุดทองรองนะครับเนาะขุดเป็น ทางน้ำนะครับเนาะแล้วก็เปิดน้ำให้ไหลลงครับเนาะ ไหลลงมานะครับเนาะเห็นไหมครับน้ำก็จะแห้งนะครับเนาะไหลลงเนี้ย พี่น้องน้ำก็ไหลลงนะครับเนาะแล้วน้ำก็จะแห้งมานะครับนะแล้วก็ ลงมาตรงที่ขุดตรงนี้แล้วก็สูบออกนะ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับเนาะแกหว่านได้ประมาณ สองสามวันแล้วแหละพี่น้อง นะครับเนาะข้าวก็ กำลังแตก เตรียม ที่จะงอกนะครับนะถ้าน้ำไม่มีข้าวเขาก็จะงอกได้นะครับแต่ถ้าน้ำขังอย่างเงี้ยข้าวก็จะไม่งอกพี่น้องก็จะทำให้ข้าวเสียหายนี่แกก็ต้องมาสูบก็ต้องมาดูแลพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปดู แกทำอะไรพี่น้อง ชาวนาปีนี้นะครับจะลำบากกว่าทุกปีนะครับเพราะเจ้านู้นก็เหมือนกันพี่น้องนะครับฝั่งโน้นนะครับก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับก็ต้องสูบน้ำออกมานะครับนะเพราะว่าฝนตก หวานรอบแรกนะครับไม่พ้นพี่น้องฝนตกติดต่อกันหลายวันน้ำท่วมนะครับข้าวเสียหายนะ อุคยองเจริญเลย หอยเชอรี่เยอะมากนะ โถ่บังไร พอตะกี้หาอมตู่กิตบัตเอ้ย เอาจัด แต่พายเลย นะพี่น้องโอ้ คือหวานแหพอดีเลย เอาบังไว้มือแต่ อันนี้ปรวบมาเราปีเราเฮ้ย ปีรอบพี่น้องแกบอกว่าสองรอบแล้วนะครับเนาะรอบแรกโดนน้ำท่วม อันนี้รอบสอง รอบสอง <laughs> รอบสองก็ท่วมอีกแล้วพี่น้อง <laughs> อันนี้ไม่ไหวดูสิ เจ้าโน้นก็เหมือนกันนะครับเนาะรอบแรกก็ท่วมนะครับเนาะรอบสองก็ดูครับต้องสูบน้ำออกมา สูบตรงโน้นหนึ่งอันนะน้องสูบแล้วก็ลงมานี่นะครับเดี๋ยวก็สูบต่อไปนี่เอาน้ำออกไปน้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าปีนี้ ข้าว จะจะพ้นน้ำหรือเปล่านะครับมาดูว่าจะรอบสองรอบหรือว่าสามรอบพี่น้อง มาเดี๋ยวเรามาดูกหวานแหกันหน่อยเอานู่นนู่นนู่น อยู่จำอยู่อาทมอยู่นี่เลย อ่ามาพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้น กับเซียนแหนะครับเนาะวันนี้มาดูนาแกก็ เปิดสูบเสร็จแล้วแกก็มาหว่านแห อยู่มาโชว์บันมวยไหม อู้นี่นู่ เต้ยเจ เบี่ยมทม เบี่ยมเมนเบี่ยมเมนเชื่อตัวน้องบองนี่ เออด่าเชื่อด้วยน้องบอง แกใส่ไม้พี่น้องแกบอกกลัวกลัวไม้ <laughs> ไม่ใช่ด่าชื่อคนเองแต่เลย <laughs> จำมาได้แต่ชื่อรุตรา เอ๊ะมันชูตัวนี้นะ มันชูได้ อู้มันเคยชูเหรอบางบ้านมั้นี่ พี่น้องสระเนี่ยลึกมากสระแกแกแกขุดเองพี่น้องแต่ฉันทำไมบ้านเตรเจริญน่ะ อู้ตรงนี้จะเป็น มุกเตรเนาะตรงนั้นพี่น้องจะเหมือนกันครับสระตรงนู้นมันปลาเยอะมากนะครับเนาะตรงนี้แกก็เลยขุดใหม่ เดี๋ยวมาลุ้นแกว่าจะได้ปลาสัก ตัวให้เราชมให้ไหมน้อง ตรงนี้จะเป็นที่รับน้ำนะครับเนาะน้ำฝนตกมาแล้วก็น้ำมาจากฝั่งนู้นพอฝนตกมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านพี่น้องถ้าฝนตกมาหนักก็จะปล่อยน้ำลงมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่รองรับน้ำนะครับปลา ก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับสระนี้พี่น้องเนี่ยสระข้างหน้าตรงต้นไม้เนี่ยก็จะเป็นสระ สระตรงนี้ปลาทุกปีอะปลาเยอะมากพี่น้องแต่เนี้ยแกเพิ่งขุดได้สองปีหนึ่งปีสองปีแล้วครับเนาะปลาก็เยอะเหมือนกันพี่น้องมา เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศนะครับเนาะท้องทุ่งนานะครับกับชาวนา ก็กับการหว่านข้าวนะครับพี่น้องนี่ครับเนาะก็ปีนี้ ทำแล้วสองรอบนะครับเนาะต้นทุนการผลิตก็ไม่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อค่าไถนะครับเนาะ ไร่ละ สองร้อย ที่นี่ อีนี่จูมาไรล่ะนี่ จูอะไรล่ะนี่ จูกระเดิม จูมาไรล่ะ ฮะ สองร้อยยี่เจ้าบ่อย สองร้อยสี่สิบอ๋อถ้าไถไถดะสองร้อยยี่พี่น้องถ้าถ้าตีลอตเตอรี่นะครับก็จะเป็นสองร้อยสี่สิบนะครับเนาะเพราะว่าเขาเขาว่าเอ่อถ้าตีมันจะ หนักนะครับเนาะแล้วก็หมดน้ำมันเยอะเขาก็เลยคิดแพงกว่าการไถพี่น้องนะครับเนาะทีนี้รอบแรก ไถ แล้วก็หว่าน ทีนี้ไม่งอกแล้วก็จะตีอีกรอบหนึ่งพี่น้องเป็นรอบที่สองแล้วนะครับเนาะ ต้นทุนการผลิตจะคุ้มไหมพี่น้องการทำนานะไม่ธรรมดาเด้พี่น้องต้องลงทุนนะครับเนาะ ก็จะมาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพามาลุ้นกันว่าตรงเนี้ยของแกตรงเนี้ย ว่าจะพ้นน้ำไหมปีนี้นะครับมันจะมีข้าวที่แกหว่านเห็นไหมพ้นน้ำแล้วตรงที่งอกที่เนี้ยตรงที่ไม่งอกก็ต้องทำใหม่ไปน้องเพราะว่าฝนตกน้ำเยอะ ข้าวก็ ไม่รอดนะครับเนาะว่าน้ำขังอันนี้แกก็ต้องลงทุนนะครับใช้รถไถมาสูบ ออก หลายวันแล้วพี่น้องนะครับเนาะ สูบออกฝนก็ตกสูบออกฝนก็ตกไม่น้องเลยไม่แห้งสักทีนะครับเนาะแต่ถ้าฝนแรงให้แกสักสองสามวันนะครับข้าวก็จะงอกก็จะพ้นน้ำไปเนาะ แต่นี้ พายุก็จะเข้าอีกพี่น้องเลยมาลุ้นกันนะครับว่าแกตรงนี้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตอีกรอบนะครับว่าจะพ้นน้ำหรือว่าไม่พ้นน้ำพี่น้อง เดี๋ยวเรามาติดตามดูนะครับเนาะแต่